สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำ tulip จิ๋วกันนะคะ เป็นพวงกุญแจก็ได้ค่ะ น่ารักหรือจะจัดใส่กระถางก็ได้ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราใช้ ลวดสองเส้นนะคะ เป็นใบก้านหนึ่งเส้น แล้วก็เป็นตัวดอก tulip หนึ่งเส้นนะคะ แล้วจะใช้ ตัวที่เป็นดอกโดย ใช้ปากกาไว้บอร์ดนะคะ ผ่านประมาณห้ารอบนะคะ เสร็จแล้วสอดปลายด้านหนึ่งเข้าไปค่ะ ม้วนเก็บให้แน่น นะคะ แล้วคลี่ออก บีบ ให้เข้าเป็นกลีบนะคะ ทั้งหมดห้ากลีบเสร็จแล้วเราจะพลิกมาแล้วก็ปิด ให้เป็น อีกด้านหนึ่งนะคะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วมันจะมีรูตรงกลางเพื่อสอดก้านนะคะ เดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อนแล้วไปทำก้านกับใบนะคะ ตัวนี้จะใช้เป็นสีเขียวนะคะ ม้วนตรงปลายนิดหนึ่งค่ะ เพื่อเตรียมที่จะสอด เข้ากับดอกไม้นะคะ ตัวนี้เราจะไม่ใช้ กาวนะคะ จะไม่ใช้กาวร้อนนะคะ สอดเข้าไปนะคะ จะได้ประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็จะ หักกลีบเข้าไปค่ะ เป็นดอก tulip แบบนี้นะคะ จัดกลีบให้สวยงาม เสร็จแล้วทำก้านค่ะ ม้วนเก็บเข้ามาให้อยู่ตรง กึ่งกลางนะคะ แล้วม้วนหนึ่งรอบเสร็จแล้ว ทำใบอีกข้างหนึ่งค่ะ ให้เท่ากันและม้วนเก็บปลายลวดให้เรียบร้อยนะคะ จัดแต่งกลีบไปให้สวยงาม นะคะ เสร็จแล้วหนึ่งดอกนะคะ อันนี้เป็นดอก tulip จิ๋ว ใช้ลวดแค่สองเส้นค่ะ น่ารักมาก